ห้องน้ำสาธารณะเกือบทุกที่จะมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพื้นกับประตู เหตุผลของความไม่เป็นส่วนตัวนี้คือเพื่อลดระดับความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายให้เหลือน้อยที่สุด ผู้คนจะได้ไม่นั่งอยู่ในนั้นนานๆ และจะได้ไม่ต้องต่อแถว แถมยังทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น และปลอดภัยยิ่งขึ้นหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เหตุใดผู้คนจึงตัดสินใจเพิ่มส้นเท้าให้กับรองเท้า เพราะรองเท้าแบนไม่ดีหรอ ไม่เลย การประดิษฐ์ส้นรองเท้ามีขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่สิบ และจุดประสงค์เดิมคือการทำให้การขี่ม้าสะดวกสบายมากขึ้น รองเท้าส้นเตี้ยช่วยพวกเขายึดเท้ากับโคลนได้ดีขึ้น เพื่อป้องกันการไถลลื่น หลังจากผ่านไปหลายปี ที่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด รองเท้าที่มีส้นสูงได้กลายเป็นเทรนด์แฟชั่นในยุโรป ผู้คนสวมมันเพื่อโชว์ว่าพวกเขามีม้า และวิธีนี้บ่งบอกว่าพวกเขารวย จำหมากฝรั่งเทอร์โบและรูปร่างที่ไม่ธรรมดาของมันได้ไหม พวกเขาสร้างรูปทรงดังกล่าวเพื่อให้หมากฝรั่งดูเหมือนรอยจากยางรถแข่ง ทำไมผู้คนถึงเริ่มใส่เนคไท ทั้งหมดนี้ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ของยุโรป พวกเขาคิดค้นเนคไทขึ้นเพื่อกระชับปกเสื้อ มันปกป้องทหารจากลมหนาวที่พัดมาแตะคอของพวกเขา แต่กษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสาม ชอบองค์ประกอบเสื้อผ้านี้มาก จนทำให้มันเป็นเครื่องประดับที่ต้องมีไว้สำหรับการรวมตัวของราชวงศ์ ขอบสมุดจดแต่เดิมนั้น มีขึ้นเนื่องจากผู้คนจำเป็นจะต้องปกป้องบันทึกของตัวเอง สมัยก่อนมีหนูอาศัยอยู่ตามบ้านหลายตัว สัตว์เหล่านี้แทะทุกอย่างที่หาได้ แม้แต่กระดาษก็ด้วย แต่ด้วยวิธีนี้พวกมันกินตรงขอบกระดาษ และสิ่งที่จดก็ยังคงปลอดภัยอยู่ หนังสือส่วนใหญ่พิมพ์ด้วยกระดาษสีเหลือง และบางเล่มใช้กระดาษขาว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นอกจากหนังสือปกอ่อนหนาๆที่ใช้กระดาษเกรดต่ำกว่าที่มีคุณภาพเทียบเท่าหนังสือพิมพ์ ซึ่งหมายถึงแย่ ก็จะใช้กระดาษคุณภาพดี อย่าปล่อยให้สีเหลืองทำให้คุณสับสน มันมักจะถูกเรียกว่าครีม และเป็นที่น่าพึงพอใจของหนังสือแต่ละเล่ม เพราะทำให้ตาของผู้อ่านรู้สึกล้าน้อยลง กระดาษสีขาวล้วนถูกฟอกขาวและสะท้อนแสงได้มาก ดังนั้นอาจจะทำให้ตาล้าเมื่ออ่านเป็นเวลานาน ดังนั้นกระดาษสีเหลืองจึงเป็นกระดาษที่ดีที่สุด และสำนักพิมพ์ก็ใช้แบบนี้เป็นประจำ มีการเชื่อว่ารถแท็กซี่สีเหลืองมีรากฐานมาจากอิตาลีในศตวรรษที่ สิบห้า นักธุรกิจเกี่ยวกับไปรษณีย์คนหนึ่งใช้ตู้เกวียนสีเหลืองเพื่อส่งจดหมาย เขาต้องการให้ทุกคนจดจำเกวียนของเขา เราทุกคนรู้ว่ารถโรงเรียนเป็นสีเหลือง แต่ทำไมกัน มันเป็นเพราะเหตุผลในการมองเห็น สีเหลืองเป็นสีที่จำได้ง่ายที่สุดสีหนึ่ง และสำหรับสายตามนุษย์ สีเหลืองมองเห็นได้ชัดกว่าสีแดง ดังนั้นรถโรงเรียนจึงเป็นสีเหลือง เพื่อให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น อีกทั้งสีเหลืองยังมองเห็นได้ในความมืด ในหมอก และในวันที่ฝนตก อันที่จริง สีของรถบัสนั้นไม่ใช่สีเหลือง มันมีสีส้มแซมด้วย เฉดสีนี้ยังมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สีเหลืองรถโรงเรียน อีกอย่าง แท็กซี่ก็มีสีเหลืองด้วยเหตุผลเดียวกัน เพื่อให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ รถพยาบาลส่วนใหญ่มีคำนี้ติดอยู่ด้านหน้ารถ ซึ่งเป็นคำว่า ambulance กลับด้าน มันเขียนกลับด้าน เพื่อให้คนขับอยู่ที่อยู่ข้างหน้ารถพยาบาล สามารถมองเห็นคำนั้นได้อย่างถูกต้องในกระจกมองหลัง จากนั้นพวกเขาสามารถหลบรถให้พ้นทางเพื่อให้รถพยาบาลสามารถผ่านไปได้ บริการฉุกเฉินใช้ไฟกระพริบสองสี คือสีแดงและสีน้ำเงิน สีแดงเกี่ยวข้องกับคำเตือนและอันตราย นอกจากนี้ยังเป็นสีที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดสีหนึ่ง แต่สีนี้อาจจะหายไปในการจราจรหนาแน่นได้ เพราะรถยนต์ส่วนใหญ่มีไฟท้ายสีแดง และเพราะเช่นนั้น ไฟกระพริบสีน้ำเงินจึงเข้ามาเป็นตัวช่วย สีขาวเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการเพ้นท์เครื่องบิน มันสะท้อนแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และไม่ปล่อยให้เครื่องบินร้อนเกินไปด้วย รอยแตก รอยบุบ และความเสียหายอื่นๆทุกประเภทสามารถมองเห็นได้ชัดเจนบนพื้นหลังสีขาว นี่หมายความว่าสามารถตรวจพบข้อบกพร่องและซ่อมแซมได้โดยเร็วที่สุด และสุดท้ายนั้น การซื้อเครื่องบินสีขาวนั้นมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า เพราะเป็นสีของเครื่องบินตั้งแต่แรก ท้ายรถส่วนใหญ่มีตะขอเกี่ยวเล็กๆอยู่หลายอัน คุณสามารถแขวนกระเป๋าไว้กับมันได้ และของต่างๆก็จะไม่กระจัดกระจาย รถบางคันมีตะขอเหล่านี้อยู่ด้านหลังที่นั่งด้านหน้าแทน คุณสามารถใช้เพื่อแขวนเสื้อผ้า หรือแม้แต่กระเป๋าใส่ของได้ แถบบนกระจกมองหลังมีฟังก์ชันที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นที่ยึดน้ำหอมปรับอากาศ ของเล่นน่ารัก และสิ่งของอื่นๆที่มีประโยชน์ แต่ในความเป็นจริง มันควรเป็นตัวช่วยระหว่างโหมดกลางวันและกลางคืน มันช่วยลดแสงสะท้อนจากรถด้านหลัง แสงจึงไม่แยงตา รอยขรุขระบนขอบเหรียญไม่ได้เป็นเรื่องของการออกแบบเท่านั้น เหรียญเคยทำมาจากโลหะมีค่า เพื่อแสดงถึงมูลค่าที่แท้จริงของมัน ผู้คนจะตัดขอบออก โดยใช้เหรียญที่ถูกตัดด้วยมูลค่าเท่ากัน และหลอมขอบที่ตัดให้เป็นเหรียญใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ คนทำเหรียญได้เพิ่มรอยขรุขระดังกล่าว เพื่อให้ผู้คนรู้ว่ามีใครตัดเหรียญมาก่อนไหม ลองดูที่ธนบัตรดอลลาร์สิ ตัวอักษรวงกลมขนาดใหญ่ที่ด้านหนึ่งจะแจ้งให้คุณทราบว่ามันถูกพิมพ์ที่ใด ตัวอย่างเช่น L บอกคุณว่าผลิตในซานฟรานซิสโก ใช่แล้ว มันสมเหตุสมผลมากเลย ตอนนี้ลองพลิกธนบัตรดู เห็นนกอินทรีไหม มาดูความลับที่ซ่อนอยู่ของมันกัน มันมีลูกศร สิบสาม ดอก และมีกิ่งมะกอก สิบสาม กิ่ง สิ่งเหล่านี้หมายถึง สิบสาม รัฐดั้งเดิม เคยสงสัยไหมว่าทำไมเมาส์คอมพิวเตอร์ถึงถูกเรียกแบบนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดักลาส แองเกอร์บัส จากสถาบันวิจัยสแตนฟอร์ดได้แนะนำเมาส์คอมพิวเตอร์ เขาจำไม่ได้ว่าทำไมถึงถูกเรียกเช่นนั้น เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์เล็กๆที่มีสายไฟนี่ดูเหมือนหนูที่มีหางจริงๆก็ได้ ก้นของถ้วยบางใบดูเหมือนบิ่น แต่มันถูกผลิตออกมาในลักษณะนี้อย่างตั้งใจ ในความเป็นจริง รอยบุ๋มเหล่านี้ช่วยถ้วยอยู่กับที่บนพื้นผิวที่เปียก และไม่ให้น้ำส่วนเกินสะสมอยู่ในขณะที่อยู่ในเครื่องล้างจาน ปุ่มบนฝาเครื่องดื่มช่วยพนักงานร้านอาหารเข้าใจว่าในแก้วมีอะไร ที่ใกล้ๆแต่ละปุ่มมีชื่ออยู่ สิ่งที่คุณต้องทำคือการตรวจสอบว่าอันไหนถูกกดลงไป ทำไมถ้วยในงานปาร์ตี้ถึงเป็นสีแดง เพราะมันช่วยให้คุณหาเครื่องดื่มบนโต๊ะท่ามกลางของว่างและเครื่องดื่มได้ง่ายขึ้น และถ้วยสีแดงอื่นๆด้วย นี่คือทริค เขียนชื่อของคุณลงบนถ้วยของคุณ นอกจากนี้ สีแดงถือเป็นสีที่กระตุ้นการกระทำในระดับจิตวิทยา มันดูเหมือนว่าถ้วยแดงกำลังบอกคุณว่า ดื่มฉันซะสิ ไม้โลลิปอปมีสองรู เพราะมีเหตุผล เมื่อพวกเขาใส่ไม้นี้ในน้ำเชื่อมร้อน ของเหลวจะไหลผ่านรูเหล่านี้ มันช่วยยึดอมยิ้มไว้บนไม้เวลาที่มันเซ็ตตัวเต็มที่ ฝาปากกาก็มีรูเล็กๆสองรูด้วย พวกเขาสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้คุณหายใจออก หากเผลอกลืนฝาเข้าไป อย่างไรก็ตาม อย่าเอาฝาเข้าปากจะดีกว่านะ โดนัทมีรูปร่างเหมือนวงแหวน เพราะไม่เช่นนั้น โดนัทอาจจะสุกที่ขอบแต่ด้านในไม่สุกและเละๆเหนียวๆ นั่นก็เพราะว่า รูตรงกลางทำให้ทั้งด้านนอกและด้านในสุกพร้อมๆกัน เวลาที่แป้งพิซซ่าพร้อมแล้ว แป้งจะสามารถหมุนในอากาศได้ กระบวนการนี้จะกำจัดความไม่เรียบเนียนของแป้งและสร้างรูปร่างให้เป็นวงกลม การอบพิซซ่าทรงกลมจะสะดวกกว่า วิธีนี้ทำให้พิซซ่าร้อนสม่ำเสมอกัน แถมยังตัดเป็นส่วนเท่าๆกันได้ง่ายกว่า แก้วแตกง่ายมาก เพราะอะตอมของมันถูกจัดเรียงอย่างหลวมๆ และเป็นแบบสุ่ม พวกมันไม่สามารถจัดเรียงตัวเองใหม่ได้เร็วพอที่จะรักษาโครงสร้างของแก้วไว้ได้ ส่งผลให้แก้วไม่งอแต่มันแตกแทน เงาจะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีวัตถุในเส้นทางของแสง แสงเดินทางเป็นเส้นตรง คุณจึงเห็นเงาได้เสมอเวลาที่มีบางสิ่งอยู่หน้าแหล่งกำเนิดแสง นกและเครื่องบินก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน พวกมันสร้างเงาได้ แต่คุณมองไม่เห็น ยิ่งวัตถุอยู่ใกล้แหล่งแสงกำเนิดมากเท่าใด เงาของมันก็ยิ่งหนาแน่นมากขึ้นเท่านั้น ถ้าวัตถุอยู่ไกลเกินไป เงาของมันก็จะกระจายออกไป คุณสามารถใช้ห่วงโลหะที่ด้านข้างของรถเข็นเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ในรถเข็นของคุณให้ดีขึ้น ห้อยแจ็คเก็ตบนห่วงหรือใส่ถุงที่มีของที่แตกหักง่าย เช่น ไข่หรือขนมปัง วิธีนี้แจ็คเก็ตของคุณจะไม่ยับ และไข่ก็จะไม่โดนทับแตก รถเข็นส่วนใหญ่ยังมีส่วนเพิ่มเติมที่ด้านล่าง เมื่อรถเข็นของคุณเต็ม ให้ใช้พื้นที่นั้นเพื่อใส่ตะกร้าสินค้าสำหรับการซื้อของเยอะแยะ ให้ยกโลหะทั้งหมดขึ้น แล้ววางตะกร้าของคุณบนแถบแนวนอนเหนือล้อ หลังจากนั้นก็แค่ยึดด้วยตะขอ